สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยและเช่นเดิมนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับผมจะมาทบทวน แต่เหรียญที่ราคาแพงๆทั้งนั้นเลยนะครับ ที่นักสะสม ต้องการหรือว่านิยมหรือว่ามีการประกาศรับซื้อนะครับ ช่วงนี้นะครับผมจะทำคลิปแต่เหรียญที่มีราคาสูงๆนะครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้นะครับเผื่ออาจจะมีอยู่อาจจะเป็นเศรษฐีได้ง่ายๆนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพูดถึงเหรียญนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าสภาพงดงามสวยๆนั้นราคาเป็นล้านเลยนะครับ แต่ถ้า สภาพไม่สวยก็หลักแสนมีอยู่แล้วนะครับ ส่วนจะเป็นอย่างไหนอย่างไรก็ ชมคลิปให้ละเอียดด้วยนะครับจะได้เข้าใจเป็นอย่างดีนะครับไม่ให้ความรู้นะครับในคลิปนี้นะครับ เหรียญที่ผมพูดมานี้ก็คือเหรียญชนิดราคา5บาทในสมัยรัชกาลที่9นะครับ เป็นเหรียญ5บาท กลมนะครับ หรือว่า เหรียญ5บาทเรือหงส์นั่นเองนะครับ ทางด้านหน้าของเหรียญนั้นก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่าจะมีทั้งแบบราคาถูกแล้วก็แบบราคาแพงนะครับ ข้อสังเกตนะครับแบบราคาถูกแบบราคาแพงนั้นให้สังเกตทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ทางด้านหน้าของเหรียญนั้น อาจจะแยกแยะไม่ออกนะครับ มาชมแบบที่ราคาถูกก่อนนะครับเห็นไหมครับถ้าแบบที่ราคาถูกนั้นนะครับ หลายคนหลายท่านอาจจะมีอยู่ภายในบ้านนะครับก็จะมีอยู่2ปีพศนะครับที่ เราได้พบเจอหรือว่าอาจจะมีอยู่นะครับก็จะมีปีพศ2531และก็ปีพศ2530นะครับ2ปีพศนี้นะครับถ้าเป็นปีพศ2531ก็จะแพงกว่านะครับแต่ว่า ถ้าพูดโดยรวมแล้วก็ถือว่ายังราคาถูกนะครับยังไม่เป็นที่นิยม นะครับ ส่วนแบบที่มีราคาแพงนั้นเป็นปีพศไหนนะครับ ดูทางด้านหลังของเหรียญเลยนะครับ ให้ดูที่ปีพศอย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือปีพศ2529นั่นเองนะครับ ดูทางด้านหลังของเหรียญนะครับถ้าเป็นปีพศ2529นั้นเป็นเหรียญที่ถ้าสภาพสวยๆงดงามนั้นว่ากันเป็นล้านบาทเลยนะครับต่อ1เหรียญนะครับ แต่ถ้าสภาพไม่สวยก็อาจจะ 100,000 200,000 300,000 400,000 ก็ว่ากันไปตามสภาพนะครับแต่ว่าไม่ใช่เหรียญที่หาง่ายนะครับ เป็นเหรียญที่ ว่ากันว่าเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับไม่ได้นำออกมาหมุนเวียนนะครับ แต่ว่าถ้าหายากก็ราคาแพงนะครับก็เป็นเรื่องปกติถ้าหาง่ายๆใครก็มีได้พบเจออยู่ทั่วไป จะให้ราคาแพงก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ หากใครมีเหรียญ5บาท เรือหงส์นะครับเยอะนะครับก็ลองสังเกตดูที่ปีพศหน่อยนะครับ